ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Solo Leveling เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ บทที่ 11 พวกกิ้งก่า กลุ่มฮันเตอร์มุ่งหน้าสู่สถานที่ซึ่งเกตนิรมิตขึ้น มันคือลานก่อสร้างอพาร์ตเมนต์ที่ถูกระงับการก่อสร้าง เขาว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนี่นา ฮวังดงเซาะจุปาก บรรดาอพาร์ตเมนต์ที่ยังสร้างไม่เสร็จถูกทิ้งไว้แบบหมาดๆอย่างเดียวดายคล้ายศิลาแท่นใหญ่มหึมาหน้าหลุมฝังศพคงไม่ต่างจากบรรยากาศสุสานรวมของพวกยักษ์ คุณรู้หรือเปล่ายูจินโฮที่ขยับเข้ามาข้างๆพูดเสียงต่ำว่าพวกลูกจ้างกับนักลงทุนที่นี่ตอนนี้ทุกคนจะตายไม่ตายแหล่แต่ประธานกลับหอบเงิน 900,000 ล้านหนีไปจากต่างประเทศได้2 เดือนแล้ว จินอูบอกใบ้ทางสายตาหลายครั้งแล้วแต่ดูเหมือนว่ายูจินโฮจะไม่อยากอยู่ห่างเขาเมื่อตัดจินอูออกคนที่เหลือ8 คนเคยอยู่ทีมเดียวกันมาก่อนจึงยากที่จะตีสนิทด้วยเป็นธรรมดาพี่เป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วเหรอยูจินโฮเปลี่ยนมาเรียกจินอูว่าพี่โดยไม่ทันรู้ตัว ตอนนี้จินอูเหนื่อยกับการแกล้งเมินแล้วนี่นายไม่มีเซนส์เลยหรือไงก็ผมอยู่มาแบบไม่ใช้เซนส์เลยไงเฮ้อเฮ้อชักไม่แน่ใจแล้วว่าหมอนี่ใส่ซื่อเป็นเด็กๆหรือไม่มีหัวคิดกันแน่จินอูมองยูจินโฮที่หัวเราะอย่างไร้เดียงสาพลางเกาศีรษะด้านข้างแต่เรามั่นใจพอเข้าใกล้เกตเขาก็รับรู้ได้อย่างรวดเร็วว่ามันไม่ปกติมันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้จินอูไม่แน่ใจว่าสำหรับฮันเตอร์คนอื่นแล้วมันอาจจะเป็นช่องทางทำเงินได้อย่างง่ายดายหรือไม่แต่สำหรับเขาแล้วเกตทุกที่คือการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดเขามีความทรงจำเลวร้ายมากมายซึ่งรับรู้ได้ไวกว่าเท่านั้นตรงนี้แหละฮวังดงซอกหยุดเดินโอ้พวกฮันเตอร์อุทานด้วยความประหลาดใจพี่ฮวังตรงนี้ใช่เกต rank C จริงหรือมันใหญ่ไปหน่อยนะแกจะบอกว่าทางสมาคมโกหกพวกเราหรือไงเห็นว่าพวกนักตรวจสอบเข้ามาที่นี่ตั้งแต่รอบที่แล้ววังวนคล้ายหลุมดำที่ลอยอยู่กลางอากาศเราเรียกสิ่งนั้นว่าเกต ระดับจะถูกแบ่งตามจำนวนคลื่นพลังเวทด้านใน โดยทางสมาคมจะเข้ามาวัดระดับก่อนแล้วจึงประกาศแจ้ง บุคคลหรือกิลด์ที่ต้องการเข้าบุกรุก จึงค่อยสมัครตามลำดับ ปกติแล้วเกรด rank A หรือ rank B จะเป็นหน้าที่ของบรรดากิลด์ขนาดใหญ่ เพราะมันอันตรายเกินกว่าจะให้บุกรุกเข้าไปเป็นรายคน ส่วนใหญ่แล้วปาร์ตี้ส่วนบุคคลจะเข้าจัดการเกรดอยู่ระดับต่ำกว่านั้น เพราะฉะนั้นอาจพูดได้ว่าเกรด rank C คือระดับสูงสุดที่บรรดาฮันเตอร์ไร้สังกัดจะสามารถเข้าไปได้ ฮวังดงซอกยืนอยู่หน้า gate แล้วหันมามองข้างหลัง เดี๋ยวผมจะเข้าไปก่อน ทุกคนตามมานะ พวกฮันเตอร์เริ่มเข้าไปด้านใน gate กันทีละคนสองคน โดยให้แท้งอย่างเขาเป็นผู้นำ เผื่อไว้ก่อนแล้ว จินอูยืดกล้ามเนื้ออย่างเบาแรงเพื่อเตรียมพร้อมเผื่อไว้ ยูจินโฮที่อยู่ด้านข้างเขาหยิบอาวุธขึ้นมาทีละชิ้นสองชิ้น ดาบกับโล่ที่หยิบออกมาจากกระเป๋า เก็บอาวุธเป็นมันวาว เห็นผ่านๆจินอูก็รู้ว่าเป็นอาวุธราคาแพง ฮันเตอร์ไร้เดียงสาไม่น่าถึงขั้นตะเตรียมของพวกนี้ด้วยตนเองได้ ไหนว่าอยู่มาแบบไม่ใช้เซนส์เลย แสดงว่าเป็นลูกคนรวยสินะ จินอูทำหน้าฉงน ยูจินโฮรู้สึกตัวว่าจินอูมองอยู่ เขาจึงเดินมาตรงหน้าอย่างร่าเริง พี่อยู่ rank E ใช่ไหมล่ะ ผมจะปกป้องพี่เอง คอยอยู่ใกล้ๆผมแล้วกัน จินอูเกาท้ายทอย ใครต้องปกป้องใครกันแน่ เฮ้อ ยังไงก็ขอบใจนะ เราเข้าไปกันเถอะ ไม่ว่าจินอูจะรู้สึกอย่างไรก็ตาม ทั้งคู่ได้เข้าไปข้างในเกตอย่างปลอดภัยแล้ว ข้างในดันเจียนเงียบงัน ทั้งเงียบและมืด ฮวังดงซอกเอ่ยคำสั่งแรก ฮยูฮวัน จุดไฟที ได้ครับ โชคยูฮวัน ฮันเตอร์คลาสนักเวท จุดดวงไฟให้ลอยกลางอากาศ พวกเขามองเห็นชัดเจนขึ้น ฮวันดงซอกลดโล่ลง แล้วเอียงคออย่างสงสัย อะไรกัน ทำไมที่นี่ไม่มีมอนสเตอร์เลย นั่นน่ะสิ แถมยังปิดไฟอีกด้วย ปกติดันเจียนจะมีหินที่เรียกว่าหินเรืองแสงติดอยู่ทุกซอกทุกมุมในถ้ำเพื่อช่วยส่องทาง แต่พวกเขาไม่เห็นหินเรืองแสงพวกนั้นในดันเจียนรอบนี้เลย ยูจินโฮกระซิบกับจินอู มีดันเจียนที่ไม่มีมอนสเตอร์ด้วยเหรอพี่ จุจุ จินอูส่งสัญญาณให้อีกฝ่ายเงียบ เขากำลังตั้งใจฟัง ได้ยินเสียงฝีเท้านับไม่ถ้วนมาจากที่ไกลๆ จินอูพูดขึ้น ไม่ใช่ว่าไม่มีหรอก มันยังมาไม่ถึงต่างหาก ยูจินโฮกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ กึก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 ทันใดนั้นคนในทีมก็ได้ยินเสียงแบบที่จินอูได้ยินตอนนั้นเองฮวังดงซอกรู้สึกถึงความผิดปกติดันเจี้ยนที่ไม่มีหินเรืองแสงงั้นหรือตัวอะไรที่เคลื่อนที่เป็นฝูงอาศัยอยู่ในที่มืดและถ้าเห็นแสงจะถลาเข้าใส่ใช่แล้วสีหน้าของฮยงดงซอกและลูกทีมตึงเครียดพร้อมกันพวกแมลงแมลงบัดซบทำไมต้องเป็นแมลงด้วยล่ะฮวังดงซอกตะโกนทุกคนประจำที่มันมาแล้วปะทะได้ตัวอะไรสักอย่างฝูงใหญ่กำลังวิ่งมาจากช่องทางเดินฝั่งโน้นมาที่นี่หรือว่าที่นี่เป็นรังมดอย่าพูดเป็นลางร้ายสิ แมลงคือตัวสร้างปัญหาเป็นพิเศษในบรรดามอนสเตอร์ที่มีอยู่มากมายเพราะพวกมันตายยากพอสมควรและเคลื่อนที่เป็นฝูงตลอดเวลาเมื่อแยกตัวออกตัวเดียวก็ยังมีพละกำลังอันแข็งแกร่ง ในบรรดาแมลงตัววายร้ายที่เด่นชัดสุดก็คือพวกมด ฮันเตอร์หลายต่อหลายคนเคยพลาดท่าเดินเข้าไปในรังมดที่ทำให้ต้องจบชีวิตไปอย่างน่าเสียดายกึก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 ฝีเท้าของเหล่าแมลงส่งเสียงคืบคลานอย่างอึกทึก หมายความว่าพวกมันเข้ามาใกล้แล้วฮวังดงซอกยกโล่ขึ้นมาถึงใต้คางทว่าพวกเขากลับไม่เห็นพวกมัน พวกลูกทีมที่อยู่ด้านหลังต่างพากันส่งเสียงเอะอะอะไรล่ะเนี่ยทำไมไม่เห็นเลยเสียงมันอยู่ใกล้ๆนี้แล้วพี่ดงซอกพอจะเห็นอะไรข้างหน้าไหมจินอูตะโกนข้างบนอะไรเนี่ยฮวังดงซอกเงยหน้าขึ้นโดยอัตโนมัติกึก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 ฝูงแมลงตัวมหึมากำลังวิ่งมาจากด้านบนหากว่ารู้ตัวช้ากว่านี้เพียงนิดเดียวพวกมันคงจะตกใส่ศีรษะไปแล้วการต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์ที่เคลื่อนที่เป็นฝูงอย่างแมลงหากการตั้งรับพังทุกอย่างก็ถือเป็นอันจบสิ้นถ้าฉันรู้ช้ากว่านี้อีกหน่อยละก็ฮวังดงซอกรู้สึกไม่สบายใจแต่ถึงอย่างนั้นก็นับว่าโชคดีที่เขาไม่เห็นมดสักตัวท่ามกลางฝูงแมลงหลากหลายชนิดเขาเปล่งเสียงยิงยิงมันให้ร่วงถ้ามันลงมาเดี๋ยวฉันจะดึงความสนใจไว้เองทั้งลูกธนูและเวทมนต์ต่างก็พุ่งเข้าใส่พวกแมลงฟิวฟิวปัมปัมทันทีที่แมลงสองสามตัวถูกฮันเตอร์จู่โจมร่วงลงพวกที่เหลือทั้งหมดก็ลงมาที่พื้นพวกมันตั้งใจจะสู้กับเหล่าฮันเตอร์นับแต่บัดนี้ความสามารถของแท้งก็เป็นสิ่งสำคัญฮวังดงซอกใช้ทักษะการกระตุ้นความสนใจจากพวกมอนเตอร์พวกมันต่างหันหลังมาจ้องมองฮยองดงซอกพร้อมกันราวกับนัดไว้ ทางนี้เจ้าพวกแมลง เยกเยก มอนเตอร์นับสิบตัวโถมเข้าใส่ฮวังดงซอก ปังปังปัง โล่ของเขาป้องกันการโจมตีของเหล่าแมลงได้ทั้งหมด ขากรรไกรของและกรงเล็บที่แข็งแกร่งของพวกมันไม่อาจทะลุผ่านโล่ไปได้ ฮวังดงซอกผู้เป็นแทงปักหลักอยู่แถวหน้าอย่างมั่นคง รอก่อน รอก่อน ฮวันดงซอกรอจังหวะ ทั้งที่เหล่าแมลงกำลังลุมถึง แต่ฮวันดงซอกก็ยังรอคอยขณะที่จะได้โจมตีกลับอย่างสงบนิ่ง ถึงแม้พวกดิวเดอร์จะกระหน่ำโจมตี แต่เขาก็ไม่ทำให้ศัตรูละความสนใจไปจากเขา ถ้าขนาดนี้ก็ยังใช้ได้แล้วล่ะ จากนี้ไปคือการเริ่มต้นล่าอย่างแท้จริง นี่คือสาเหตุที่ฮันเตอร์ถูกเรียกว่าฮันเตอร์ ฮวังดงซอกตะเบ่งเสียง ดิว พลังเปลวไฟของทุกคนในทีมพุ่งเข้าใส่พวกแมลง พร้อมเสียงต่ำสั้นๆที่ดังลั่น ตูม ตูม แขกแขก พวกแมลงระเบิดเสียงร้องประหลาดระงมไปทั่วทุกที่ จินอูยืนอยู่ข้างหลังคอยเฝ้าดูการต่อสู้ของคนในทีม มันคือเงื่อนไขในสัญญาของเลดคราวนี้ จินอูดูการต่อสู้ของพวกเขา พลางลองจินตนาการในหัวว่าถ้าเป็นตัวเขาเองจะสู้อย่างไร น่าอึดอัดใจเหลือเกิน จินอูฝืนความอยากจะกระโจนเข้าไปใส่หลายครั้ง เขาเห็นจุดอ่อนของมอนสเตอร์มากมาย อีกทั้งเห็นความล้มเหลวของเหล่าฮันเตอร์ที่พลาดจุดอ่อนเหล่านั้นอยู่หลายครั้ง เขาต้องยืนดูอยู่เฉยๆ จึงได้แต่อึดอัดใจ แต่กระนั้นทีมฮวังดงซอกได้รับความเสียหายน้อยกว่าที่คิด เนื่องจากสมาชิกในทีมทำงานเข้าขากันดีมาก อาการไร้ความกังวลใจที่ฮวันดงซอกแสดงออกมาก่อนจะลงเลสไม่ใช่การอวดโอ้แต่อย่างใด จินซอก 11 นาฬิกา พี่มันมาทางขวาด้วย ชุนแท ซองมิน ฮยูฮันวัน พวกนายคอยดูทางขวาไว้ พวกลูกทีมมารวมตัวกันอยู่ที่เดียว ฮวันดงซอกก็เดินไปทางนั้นเช่นกัน หือ พวกแมลงแปลกๆชอบกล พอฮวันดงซอกเดินไปถึง เหล่าฮันเตอร์ต่างหลีกทางให้เขา ฮวันดงซอกย่อตัวลงนั่งยองๆ แล้วหันไปมองโดยรอบ เขาไม่เห็นจุดที่แปลกประหลาดอะไรเลย แม้ว่าจะดูตรงไหน ก็มีเพียงเหล่าแมลงที่ตายแล้วเท่านั้น นายว่ามันแปลกยังไง ฮวังดงซอกเอียงคออย่างฉงน ลูกทีมคนหนึ่งชี้ขาของแมลงที่อยู่ใกล้เขา นั่นมันไม่ใช่แผลที่มาจากพวกเราใช่ไหม ฮวังดงซอกขมวดคิ้ว พอตั้งใจพิจารณาแล้ว เขาก็เอ่ยขึ้น มันเหมือนกับโดนอะไรกัดมา ใช่ไหมล่ะ พวกที่มีแผลแบบนี้ไม่ได้มีแค่ตัวสองตัว ดูสิครับ ตรงนี้ด้วย ตรงนู้นก็ด้วย ตัวนี้ถูกดึงปีกออกไปข้างหนึ่งแต่แรกแล้ว ก่อนที่จะมาสู้กับพวกเรา พวกมันมีแผลเต็มตัวอยู่แล้วหรือเปล่า ฮวันดงซอกนิ้วหน้า ด้วยเหตุนี้เองที่ถึงแม้พวก monster จะมีจำนวนมาก แต่พวกเขากลับสู้ได้อย่างง่ายดาย อย่าบอกนะว่าพวกมันเพิ่งจะสู้กับพวกตัวอื่นมา ทันใดนั้น แม้จะเป็นช่วงสั้นๆ แต่จินอูก็รู้สึกได้ว่าฮวังดงซอกกับพวกสมาชิกอีกหลายคนจ้องมองเขา ทันทีที่จินอูรู้สึกตัว พวกเขาก็รีบเบนสายตาหนี พอเห็นดังนั้น จินอูจึงเกิดความรู้สึกมั่นใจ ใช่ด้วย การคาดคะเนครั้งแรกมักจะถูกต้อง การทำงานที่ประสานกันดี หมายความว่าพวกเขาต่างก็รู้จักกันมาเป็นเวลานาน แถมไม่มีผู้รับเคราะห์ แต่เป็นไปได้หรือที่พวกเขาจะไม่มี healer แม้เหล่า hunter จะเก่งกาจสักเพียงใด แต่คนเราย่อมมีแนวโน้มที่จะผลีผลามกันได้ทั้งนั้น อย่างก่อนหน้านี้ครู่เดียวที่พวกเขาเกือบตั้งรับการจู่โจมของพวกแมลงไม่ทัน เขาปะติดปะต่อภาพอย่างคร่าวๆได้แล้ว รอยยิ้มปรากฏขึ้นที่มุมปากของจินอู ฉันอาจจะใช้มันช่วยหากินก็เป็นได้ ขอเพียงพวกเขาเคลื่อนไหวตามที่จินอูคิดไว้ก็พอ ฮวังดงซอกยิ้มพร้อมกับลุกขึ้นยืน เอาละเราลองเข้าไปลึกอีกนิดดีกว่า ถ้าแบบนี้อีกไม่นาน เราน่าจะกำจัดได้หมดแหละ ฮวังดงซอกตั้งใจเปล่งเสียงให้ดัง ใช้ว่าเขาพูดให้พวกลูกทีมฟัง เพราะสมาชิกในทีมเดิมทุกคนต้องล้อมรอบฮวังดงซอกอยู่แล้ว ระหว่างนั้นยูจินโฮฉีกยิ้มพลางเข้ามาใกล้ พี่ท่านเห็นไหม เห็นผมหรือเปล่า ที่ผมใช้ไอ้นี่ฟาดพวก monster เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงไปหลายตัวเลย ยูจินโฮถือดาบแล้วกวัดแกว่งมันกลางอากาศ จินอูเอ่ยถาม ดาบเล่มนั้นกับโล่ของนายคงแพงละสิ หืม อ๋อ เพิ่งลงเลสหนแรก คุณพ่อก็เลยทุ่มเทให้ผมมากหน่อยนะสิ งั้นนายเองต้องระมัดระวังตัวไว้ด้วยล่ะ จินอูตบไหล่ยูจินโฮตุบๆ แล้วเดินตามหลังกลุ่ม hunter ที่เริ่มเคลื่อนตัวเข้าไปด้านใน ทำไมจู่ๆถึงพูดแบบนี้ล่ะ ในไม่ช้ายูจินโฮที่เอียงคอด้วยความสงสัย ก็สาวเท้ามุ่งหน้าตามเหล่าลูกทีมไปด้วยเช่นกัน พวกเขาเดินเข้าไปในถ้ำชั่วระยะหนึ่งโดยไม่หยุดพัก ทว่ากลับไม่พบมอนสเตอร์ระหว่างที่เดินเข้าไปเลยสักตัว เนื่องจากดันเจี้ยนมีทางเดินทางเดียว ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะหาไม่เจอ หรือว่าพวกมันอยู่ตรงทางเข้ากันหมด เอ้ย เหลวไหลนา แปลกจัง แต่ยังไงก็ต้องมีบอสใช่ไหม ถ้าไม่มีบอสแล้ว gate จะเปิดได้ยังไงล่ะ พวกฮันเตอร์ต่างออกความคิดเห็นกันอย่างเซ็นแซ่ในดันเจี้ยนที่กว้างขวาง แต่กลับว่างเปล่า เดี๋ยวก่อน ฮวังดงซอกหยุดเดิน พอหยุดเดินกระทันหันจึงเกิดการชนกันเล็กน้อย ฮันเตอร์คนหนึ่งจมูกชนกับหลังศีรษะของอีกคนที่อยู่ด้านหน้า เขาเอ่ยถามด้วยสีหน้าเซ็งๆ โอ๊ย ปัดโธ่ พี่ฮวังเป็นอะไรเนี่ย คยูฮวัน ลองส่องไฟไปตรงนี้ที โซฮยูฮวันขยับลูกไฟที่ลอยอยู่ตรงหน้าเขาให้ส่องแสงตรงไปที่ฮวังดองซอกชี้ พระเจ้า หมดนี่เลยหรือ พวกฮันเตอร์ส่งเสียงคำราม ทั้งปีก ขา ลำตัว แม้กระทั่งหัวของเหล่าแมลง ซากศพของแมลงกระจัดกระจายอยู่ทุกที่ ยิ่งพวกเขาเดินเข้าไปลึกมากเท่าไหร่ ซากศพก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ถ้าติดขัดหรือผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ